สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่ที่นะครับผมรถตู้นะครับ รถตู้ขายกาแฟนะครับ เอสม็อกลาคาอเมรินะครับ นี่ครับรถคันนี้นะครับผม
ไฮแอก ไฮแอกชื่อไฮแอกคอฟฟี่เหรอครับ
อันนี้ชื่อร้านอะไรนะครับผม
ไฮเอ็กคอฟฟี่
ไฮเอกคอฟฟี่นะครับเนี่ย
คอฟฟี่
มีบริการขายกาแฟนะครับ ที่ข้างบ้านลุงพลนะตอนนี้นะครับเนี่ย อันนี้โทษนะครับมาจากไหนนะครับเนี่ยขอ
จากลำปาง
เดี๋ยวขอถ่ายหน้าหน่อยเนอะ
ครับ
นี่มาจากลำปางนะครับ
ครับผม
มาบ้านลุงพลกี่วันแล้วครับเนี่ย
มาจอดนี่ได้ประมาณได้อาทิตย์กว่าแล้วครับ
ได้อาทิตย์กว่านะครับ เนี่ย ดูนะครับ ดูรถ อันนี้เป็นรถตู้นะครับ ดัดแปลงทำเป็นร้านกาแฟนะครับ
ครับ
รถคันนี้ก็เปิดประทุนได้ด้วยนะครับ ดูด้านบนนะครับ เปิดประทุนดัดแปลงเป็นหลังคาแบบเปิดได้นะครับ เนี่ย มาจากลำปางนะครับ แล้วก็มีที่นอนด้วยใช่ไหมครับนี่นอนในนี้นั่นเลย
นอนนี่ตอนเย็นก็
นอนนี้กินข้าว
ครับ
ที่นี่นะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟอยู่ในรถด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหบอกว่าสุดยอดเลยนะครับ เนี่ย มีกาแฟแบบเกือบทุกอย่างนะครับ เนี่ย
ครับ
เครื่องชงกาแฟก็เป็นแบบไหนครับเขาเรียกว่าอะไรเครื่องชง
แบบนี้เครื่องชงมาตรฐานใหญ่ครับสองหัวใหญ่ครับ
อ๋อนะครับ เครื่องชงมาตรฐานมานะครับนะแบบปั่นเป็นเครื่องปั่นในตัวเลยเนาะ
อันนี้เครื่องปั่นนม
อ๋อ
ตีฟองนมครับ
อ๋อครับ
ก็เป็นมีเครื่องบดเมล็ด
นี่ครับมีเครื่องบดเมล็ดด้วยนะครับ เนี่ย อันนั้นเป็นตู้แช่บ่ครับด้านหลัง
ตู้เก็บน้ำแข็งครับตู้แช่
อ๋อตู้แช่น้ำแข็งนะครับในตอนเย็นก็จะเป็นที่นอนนะครับ ตรงนี้
เย็นก็เป็นที่นอน
<laughs> นี่นะครับ สุดยอดนะครับ เนี่ย
ครับ
ทางหน้าร้านกาแฟนี่ครับนี่ก็ติดป้ายราคาไว้อย่างชัดเจนนะครับ เนี่ย
เดี๋ยวเดือนหนึ่งก็กลับไปเอากาแฟครั้งหนึ่ง
นะครับนี่ครับ
ครับ
ถ้าขายเม็ดหมด คือผมมีเม็ดคั่วเอ้ยเม็ดสดมาเป็นกระสอบ
โอ้
เราหมดที่นี่ผมจะคั่ว
ครับผมครับ
เพื่อที่ลูกค้าจะได้กินของสดๆเราไม่ต้องไปสั่งนู่นสั่งนี่มา
อืม ครับ
เย็นมาผมก็จะคั่ว คือถ้าหมดหมด
คั่วก็คั่วในนี้เลยโอ้โหกาแฟแสดงว่าสดมากๆนะครับ เนี่ย
คั่วเสร็จก็เอามาขายลูกค้า
อันนี้เดินทางมาจากที่ไหนนะครับ
จากลำปาง
ลำปางนะครับ จังหวัดลำปาง เดิน
ดิวมานี่เลย
ตอนนี้มาประจำอยู่ที่นี่เลยนะครับใช่ไหม
เพิ่งเขาเพิ่งมาเก็บค่าเช่า
ตรงดิ่งมาที่นี่เลยบ้านลุงพลเลย
ครับ
อันนี้ขายตรงนี้มีค่าเช่าไหมครับเนี่ย
900หนึ่งเดือน
เดือน900ใช่ไหมครับอ๋อสถานที่ข้างบ้านลุงพลมีค่าเช่านะครับ เดือนหนึ่ง900นะครับเนี่ยนะครับโทษนะครับมาขายประมาณกี่วันนะครับ มาถึงกี่วันแล้ว พอดีผมเพิ่งมาวันสองวันเนี่ย
วันนี้วันที่4 7 วันละ
มา7 วัน
ครับ
ไฮแอคคอฟฟี่ครับ
ประทานโทษนะครับตอนมา7 วันนี้รายได้เราขายได้เยอะไหมครับ ประมาณกี่แก้วนะครับตอนต่อวันต่อวัน
ช่วงนี้ผมมาในเงียบมาก
เจ้าของร้านนะครับ
เงียบใช่ไหมครับ
ได้วันหนึ่ง7-8 แก้ว10 แก้ว
10 แก้วแก้วละ40-50 บาท45 บาทเนาะ
40 45
ประมาณ 7-8 แก้วช่วงนี้คนเขาซบเซานิดนึงเนาะครับเนาะโอ้
ใช่ใช่
นี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟอะไรนะครับ
High End Coffee
ไฮเอทนะครับ คุณพี่อะไรนะครับ
ฮอตครับ
คุณพี่ออสนะครับ จากลำปางครับ
ครับผม
ครับ
มาขายกาแฟบ้านลุงพลนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมขอรีวิวรถหน่อยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ย นี่ครับ
ครับมีอุปกรณ์
อัตรากาแฟก็
ครบเลยนะครับ
ราคาประมาณนี้นะครับ
ของพี่เขา
บอกว่ามาจากลำปางนะครับ
แล้วก็ด้านในก็จะนอนด้านในได้
ผมเนี่ย ดูรถถ่ายมุมกว้างนิดนึงนะครับ เนี่ย ดูรถนะครับ ดูรถ เป็นรถตู้นะครับ น่าจะเป็นรถตู้โตโยต้าคอมมูเตอร์หรือเปล่านะครับ เนี่ย ดัดแปลงสภาพนะครับ เปิดประทุนได้นะครับ เปิดหลังคาด้านบนนะครับ เนี่ย
เปิด ด้านบนได้
ตอนกลางคืนก็นอนแล้วก็เปิดนอนอย่างนั้นเลยนะครับ เนี่ย
ยอดจริงๆนะครับ
เป็นรถตู้นะครับ ดัดแปลงสภาพนะครับ เนี่ย นี่ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ารถคันนี้ไปที่ไหนอย่าลืมนะครับ กด กวักมือเรียกได้นะครับ เนี่ยครับ พี่เขาก็จะนอนในรถนะครับ เวลากลางคืนนะครับ นี่ครับ ฝากได้นะครับ ฝากได้ถ้าไปที่ไหนก็ฝาก
ครับ
FC ได้เนาะ
ครับผมครับ
ยังไงก็ฝากอุดหนุนนะครับ เนี่ยให้พี่
เรียกใช้บริการได้เลยครับ
นี่นะครับ
มีงานที่ไหนก็ สะกิดได้ครับ
นี่ครับ กาแฟ
ลงจอดบริการกาแฟใหม่ๆสดๆครับรถบ้านครับ
รถกาแฟเคลื่อนที่นะครับ กาแฟรถบ้านนะ <laughs> นี่ครับ
เมล็ดจากดอยช้าง ของแท้ของจริงครับ
สดๆเลยครับคั่วในรถเลยเนาะ
ได้ครับคั่วในรถบด
นี่ครับ นี่
ชง
พี่ออสนะครับ
ครับผมครับ
ครับ ยังไงก็ฝากอุดหนุนนะครับ เวลาพี่ไปไหนก็ ฝากอุดหนุนช่วยๆกันนะครับผม
ครับผมครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ